สวัสดีครับพบกับช่องเอกฟอร์ดโปรโมชั่นนะครับกับการรีวิวรถยนต์นะครับตรงนี้ด้านหน้าเราเป็นตัว Ford Everest ตัวสปอร์ตนะครับตรงนี้เราตกแต่งอะไรไปบ้างเดี๋ยวเรามาลงรายละเอียดกันนะครับก็คันนี้เรามีส่งมอบกันที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับเราจะเดินทางกันช่วงบ่ายนี้เลยก็คือรีวิวเสร็จปุ๊บก็จะเดินทางเลยจาก ปทุมนะครับไปที่นครศรีธรรมราชนะครับก็เดี๋ยวเรามารีวิวกันก่อนว่าคันนี้เราตกแต่งอะไรก่อนส่งมอบลูกค้านะครับ เริ่มจากด้านหน้าเลยนะครับคันนี้เราตกแต่งเป็นตัวชุดแต่ง Victor แต่คราวนี้เราตัด บางคันก็ตัดเป็นดำด้านนะครับอันนี้เราตัดเป็นชายดำเงา เนี่ยครับ ตัดเป็นชายดำเงาทั้งหมด ตรงนี้จะใส่เป็นขาวตัดดำเงา นะครับ ชุดครอบรวมทั้งหมดเป็นดำเงาเพื่อให้รับกับตัว มือเปิดที่มาจากทางโรงงานอยู่แล้วแล้วก็แก้มข้างนะครับที่มาจากโรงงานอยู่แล้วแล้วก็ตัวอะคริลิกตรงเนี้ย มันมาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับ ก็ฟอร์ดตอนนี้ก็คือใส่อะคริลิกมาทุกรุ่นเลย ถ้าเป็นตัว สปอร์ตจะเป็นดำแต่ถ้าเป็นรุ่นอื่นเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นตัว Ten Titanium Plus หรือ Bi-Turbo จะเป็นตัวสีโครเมียมนะครับตรงนี้ กระจังหน้าเป็นกระจังหน้าโลโก้ม้ามัสแตงนะครับแต่ตรงนี้เราใส่เป็นมีโลโก้เป็นไฟนะครับตรงม้าแล้วแต่ลูกค้าเลือกนะครับชอบแบบไหน ตรงนี้เป็นชุดแต่ง Victor นะครับ ตัดชายเป็นดำเงาทั้งหมด รวมมาถึงคิ้วล้อด้วยนะครับก็เป็นดำเงา ใส่ล้อแม็กฟูเอลนะครับยาง BF ขอบ20นะครับเป็นของแท้นะครับตรงนี้ นี่ครับดู แล้วก็แรปหลังคาด้านบนนะครับก็คือเป็นตัวดำเงาเลย นี่ครับตรงนี้นะครับแดดค่อนข้างแรงนิดนึงนะครับตรงนี้ แหลกหลังคาด้านบนเป็นตัวเมตร2นะครับแคลิบอย กันรอยมือเปิดคือตัวสปอร์ตเนี่ยครับในตัว gen ใหม่ล่าสุดเนี่ยครับโฉม21เนี่ยตรงเนี้ยจะเป็นดำเงามาจากโรงงานเลยนะครับ เป็นตัวก่อนหน้านี้จะเป็นสีขาวเดียวตัวรถ มีเฉพาะตรงกระจกกับแก้มที่เป็นดำมานะครับตรงนี้ก็เป็นตัวใหม่แล้ว ฟิล์มที่ติดตั้งเป็นเซรามิกนะครับ ชายบันไดด้านล่างเป็นสีดำมาจากโรงงานอยู่แล้ว นี่ครับล้อ Victor เสาฉลามด้านบนชุดครอบเป็นดำเงา มาถึงด้านหลังนะครับเป็นตัว คาดหลังแบบมีไฟใส่กันรอยด้านหลังนะครับเป็นแบบดำเงา ปลายท่อคู่ นี่ครับเป็น Victor นะครับ ตัดเส้นสาย นี่ครับตัวสปอร์ต สวยๆเลยครับตรงนี้เราจะมีส่งมอบลูกค้าที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับคือเดือนนี้เดือนธันวาคมเนี่ยครับก็เป็นเดือนที่ รถก็ค่อนข้างหายากนะครับแล้วก็ลูกค้าต้องการรถก่อนปีใหม่เราก็ต้องรีบแต่งและรีบส่งมอบนะครับเดี๋ยวกลับมาพรุ่งนี้ก็ต้องมาแต่งส่งมอบต่ออีก นี่ครับ นี่เป็นตัว Everest Sport นะครับเป็นตัว ที่ตกแต่งออกมาแล้วดูสวยงามเลยนะครับตรงนี้ ลองดูภายในกันหน่อยนะครับ นี่ครับภายในของ Everest Sport นะครับตัว ด้านที่เดินเข็บนะครับตรงนี้จะเป็นสีน้ำเงิน ในสปอร์ตนะครับ ครับแล้วก็ตรงเบาะก็จะเป็นน้ำเงินเหมือนกันเราก็เลยตัดพรมให้เป็นสีเดียวกันกับตัวรถเนี่ยเห็นไหมครับ แล้วก็ตรงนี้เป็น scuff plate แบบมีไฟนะครับเนี่ยครับ นี่ครับเป็นแบบมีไฟคำว่าเอเวอเรสต์ก็คือมีทั้ง4บานเลยนี่ตัวฟิล์มเซรามิกนะครับที่อยู่ด้านในข้างนอกมืดนะครับแต่ข้างในสว่างเห็นไหมครับ แล้วก็กล้องหน้าเรายังติดตั้งเดี๋ยวเราต้องติดตั้ง รอฟิล์มแห้งก่อนนะครับเดี๋ยวเราติดตั้ง เดี๋ยวเราเดินสายไว้ก่อนตรงนี้นะครับเดี๋ยวให้ลูกค้าติดตั้งอีกทีหนึ่ง ตัวนี้สปอร์ตเป็นฝาท้ายแบบไฟฟ้านะครับ สามารถเตะเปิดได้เป็นตัว ออปชันหนึ่งเลยคือตัวสปอร์ตเนี่ยผมว่าค่อนข้างคุ้มนะครับกับราคา นี่ครับตัวผมด้านหลังนี่ชุดเดิมนะครับเราคืนให้หมด หลักๆประมาณนี้นะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อได้นะครับผมเอกฟอร์ดโปรโมชั่นนะครับ เรามีบริการวิ่งเซ็นไฟแนนซ์ทั่วประเทศนะครับมีบริการส่งรถฟรีทุกจังหวัด ก็อย่างที่แจ้งไปนะครับก็อย่างลูกค้าท่านนี้ครับอยู่นครศรีธรรมราชนะครับก็สามารถซื้อรถกับทางเราได้แล้วก็เดี๋ยวเราจะขับไปส่งที่บ้านเลยนะครับตรงนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับฟรีให้ทั้งหมดรวมถึงชุดแต่งที่ผมอธิบายมาไม่ว่าจะเป็นล้อ fuel wrap หลังคา rack หลังคาชุดแต่ง Victor ชุดครอบรวมประกันพรบจดทะเบียนทุกอย่างฟรีหมดนะครับจ่ายแต่เงินดาวน์อย่างเดียวทุกอย่างฟรีหมดนะครับ นี่ครับ ทุกอย่างเราแถมให้หมดเลยเรามีงบการตกแต่งให้ลูกค้าสามารถเลือกได้เลยนะครับว่าจะชอบแบบไหนตกแต่งสไตล์ไหน เลือกได้เลยนะครับแล้วก็ เดี๋ยวสิ้นปีนี้นะครับผมจะทำเสื้อพอดีว่าผมต้องขอขอบคุณลูกค้าที่สนับสนุนผมนะครับเอกฟอร์ดโปรโมชั่นนะครับตั้งแต่เดือน มกราเลยครับก็คือว่าของยอดขายของเดือน63เนี่ยครับผมว่า ทะลุไปประมาณ100คันขึ้นแล้วนะครับแต่ไม่รู้จะ100กี่คันเดี๋ยวสรุปตอนเดือนธันวาคมทีนึงครับแล้วเดี๋ยวผมจะทำเสื้อออกมาแจกนะครับก็คือลูกเพจเดี๋ยวผมจะมีกติกาเล่นเกม แล้วก็ตอบคำถามกันแล้วก็เดี๋ยวแจกเสื้อให้นะครับตรงนี้ผมจะทำเป็นเสื้อแบบ number ที่ยอดขายนะครับ ก็เดือนนี้ สรุปยอดก็น่าจะประมาณ100กว่าคันในตลอดทั้งปีนะครับก็ต้องขอขอบคุณมากนะครับที่สนับสนุนกันมานะครับตรงนี้ก็ทำให้ผมมียอดขาย ระดับ100กว่าคันนะครับตรงนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากนะครับที่ติดตามกันมาแล้วก็สนับสนุนผมมาตลอดนะครับลูกค้าทุกท่านเลยนะครับตรงนี้ก็ขอขอบคุณด้วยและเดี๋ยวมีขาดตกบกพร่องประการใด แล้วก็ มีรถคันไหนมารีวิวต่อก็เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูนะครับแล้วก็ต้องขออภัยด้วยถ้าเกิดว่า รีวิวไม่ชัดเจนหรือว่ายังไงก็สามารถโทรเข้ามาติดต่อสอบถามได้หรือว่า ไลน์ไปแล้วไม่ได้อ่านหรือทักมาแล้วแล้วผมไม่ได้ตอบกลับต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็ลูกค้าถ้าเกิดยังไงโทรเข้ามาเบอร์ผมได้เลยนะครับเบอร์ 0859079990 ผมจะใส่ไว้ในข้อความนะครับ ในคลิปนี้นะครับผมประมาณนี้นะครับแล้วเดี๋ยวเรามาร่วมสนุกกันจับรางวัลแจกเสื้อกันนะครับตรงนี้ วันนี้ผมลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวผมต้องไปส่งรถต่อนะครับ วันนี้ผมลาไปก่อนนะครับต้องสวัสดีครับ